ผมได้ยื่นพระราชสารเรียบร้อยนะครับ สถานะเป็น เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ของไทยประจำ สหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์ ได้ยื่นพร้อมกับท่านทูตอื่นๆอีก สิบห้า ท่าน รวมทั้งหมดทูตที่ยื่นนะครับ สิบหก เป็นพิธี ที่ เรียบง่าย แต่ว่ามีคณะรัฐมนตรีของ UAE เป็นสักขีพยาน ในการยื่น ดังนั้น ก็เป็นโอกาสในการได้ทักทายกับ รัฐมนตรีที่นี่บางท่าน บางท่านเคยเห็นหน้าตาทางสื่อนะครับ ก็ได้เจอกัน ได้ อย่างน้อยก็ได้ทักทายกันนิดหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ ก็มีนัดหมายอยู่เรื่อยๆในการออกไปพบปะกับ ท่านทูตท่านอื่นๆ หรือ counterpart ที่เป็น UAE ที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่าวันเสาร์เนี้ยผมจะจัดมินิบาซาร์เป็นตลาดนัดเล็กๆที่ทำเนียบ เหตุผลเนี่ยผมต้องการที่อยากจะจัดให้คนไทยมาพบปะกัน ส่วนเรื่องของการออกร้านการขายของเป็นกิมมิคเป็นของที่ เสริมขึ้นมาให้มี สีสันนิดหน่อย แต่รวมๆก็คือว่าให้คนไทยมีโอกาสมา พบปะกัน ผมคิดว่า สิ่งที่เราต้องการคือการมีโอกาสมากๆนะครับ การจัดโอกาสหลายครั้ง บางครั้งไม่ต้องใหญ่มาก จะดีกว่าการจัดใหญ่ๆ แต่จัดปีละครั้งนะครับ ดังนั้นก็คือว่าในช่วงที่ผมอยู่เนี่ยผมจะพยายาม ในการสร้างโอกาสอย่างเงี้ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คือชุมชนไทยจะต้องเข้มแข็งเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีกิจกรรมร่วมกัน ปัจจุบันเนี่ยกิจกรรมประจำที่เราทำอยู่ก็คือว่าสอนภาษาไทยเด็กๆ สอนรำไทยเด็กๆ มีเรื่องของการสวดมนต์ทำสมาธิทุกวันเสาร์ที่สถานทูต แล้ว ตรงเนี้ยก็จะพยายามขยายออกไป ขยายออกไปเท่าที่ โอกาสจะ มาหานะครับ เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับ UAE เนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน เราต้องรักษาตรงนี้ไว้ แล้วก็ขยายให้มากขึ้นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำอยู่เท่าเดิม แต่จะต้องมี ลูกเล่นนะครับ คือที่ผมมาอยู่เนี่ย ในช่วงเวลาสั้นๆ เดือนกว่าเนี่ยก็เพิ่มเที่ยวบินขึ้นมานะครับ มีเที่ยวบินขึ้นมา เป็นจังหวะที่ประเทศไทยเปิดประเทศก็มีเที่ยวบินเพิ่มมากขึ้น หลายหลาย สายการบินเลยทีเดียวนะครับ แล้วสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือว่ามูลค่าการค้าของเรากับ UAE เนี่ยก็ขยายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็น หลัก สองหมื่น พันล้าน สองหมื่น ล้านนะฮะ two billion ก็เทียบกับของไทยก็ประมาณ หกแสน เจ็ดแสน ล้านนะฮะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เรื่องของการค้าระหว่างเรากับ UAE คนไทยมาทำงานที่นี่หลายทีเดียว แต่ก็ยังน้อยกับน้อยถ้าเทียบกับชาติอื่น ดังนั้นโอกาสของเราเนี่ยมีเยอะในเรื่องของ Service Industry การบริการ โรงแรม สปา ร้านอาหาร แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าผมได้มีโอกาสฟังนักธุรกิจของ UAE หลายคนทำให้ให้พยายามที่จะมองและตอนนี้มองในการที่จะเชื่อมโยงระหว่างเรากับ UAE เห็นได้ชัดว่าเขาศึกษาประเทศไทยพอสมควร มีกลุ่มธุรกิจบางกลุ่ม บอกว่าสนใจไปลงทุนที่หนองคายอย่างเงี้ยนะครับ ผมรู้สึกเออดีใจดีใจ อยากเห็นตรงนั้นเขารู้จักหนองคายรู้จักอุดรอย่างเงี้ยเรามีดีๆ เยอะทีเดียวนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าในช่วงเวลาใกล้ๆเนี่ยเราจะมีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวผมก็ออกไปทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวให้มากที่สุด ยิ่งออกไปมากยิ่งพบเห็นคนพบปะ เป็นสิ่งที่สำคัญในการเรียนรู้ เรื่องส่วนตัวผมก็ชอบในเรื่องของของรถราเป็นเป็นเป็นคนที่ชอบเรื่องรถราเรื่องปืนอย่างเงี้ยผมก็จะชอบ <laughs> ชอบอยู่สองเรื่องนะคอมพิวเตอร์ก็ชอบแต่ว่าก็หลักๆอยู่สามเรื่องเนี่ยชอบคอมพิวเตอร์ชอบรถชอบปืนนะฮะก็ในสามเรื่องเนี่ยพูดได้มากมายพอสมควรแต่ในในมุมที่ผมชอบนะครับ ส่วนเรื่องของงานประจำเนี่ยก็แน่นอนเราทุ่มเทนะครับทุ่มเทอยู่ตลอดเวลา ก็ดีใจนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา แม้เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ได้มีความคืบหน้าพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะได้ยื่นพระราชสารนะครับได้พบปะผู้คนจัดกิจกรรมให้คนไทย สิ่งดีๆ น่าจะบังเกิดขึ้นอย่างมากมายในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะครับ